อ้าวพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับนะฟังนะ ต้นยางของท่านนะครับถ้าท่านดูใบอย่างเดียวแล้วจะบอกว่ายางสมบูรณ์ไม่ใช่นะ ต้องดูที่ ผิวของลำต้นมันนี่ ถ้าเปลือกมันเนี่ยลายเหมือนตุ๊กแกนะลายเหมือนตุ๊กแกนี่นี่แสดงว่าต้นยางต้นนั้นน่ะ เยี่ยมละ จะให้น้ำยางเยอะแยะนะดูดูดูที่เปลือกของลำต้นนะครับนะ บางต้นนะใบเขียวงามสะพรั่งครับแต่ไม่มีน้ำยางเลย เพราะจุดที่จะบอกว่าต้นยางจะให้น้ำยางดีไปดูที่ผิวของลำต้นครับนี่นี่ดูทางนี้ครับดูทางนี้นี่ดูที่ผิวดูที่ผิว เหมือนกับผู้หญิงนะ ผิวมีน้ำมีนวลอันเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมนะผมบอกเลยว่า มันเป็นการให้ปุ๋ยทางลำต้น มันเป็นการให้ปุ๋ยทางลำต้นแต่ทางรากก็ให้ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกอันนี้เป็นการให้ปุ๋ยทางผิวมันจะดี ดูดูผู้หญิงอ่ะดูผู้หญิงเขาว่าเอ้ยหน้าด้านหน้าหยาบกร้านทาเครื่องสำอางแล้วหน้านิ่มหน้านวลหน้านื่นขนาดหน้าคนมันยังซึมได้อะนะเครื่องสำอางเนี่ยเพราะฉะนั้น อี เอ็ม สูตรครูเอ็มมันซึมเข้าไปในผิวต้นยางพาราได้ครับ ผมผมผมรู้เรื่องนี้มาแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมเคยพ่นหนักๆแม่งนอกว่ะ <laughs> เลยรู้ว่าโอ้มันซึมได้จริงๆสงสัยนะโทรมาหาผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนาบ้านอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครสวัสดีครับนี่เบอร์โทรนี่ดูเสื้อด้านหลังนี่ ลูกชายทำให้อ่าสวัสดีครับ